ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวอย่างละเอียดของ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 รถ SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความหรูหราได้อย่างลงตัว รุ่นล่าสุดนี้มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและฟีเจอร์มากมายที่ยกระดับให้ Fortuner เป็นหนึ่งในรถ SUV ที่น่าจับตามองในตลาด ตั้งแต่แรกเห็น Fortuner 2026 ก็สร้างความประทับใจด้วยความโดดเด่น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์เฉียบคมพร้อมขอบโครเมียม เพิ่มความหรูหราให้กับรถไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างที่ชัดเจนและทันสมัย พร้อมกับเส้นสายตัวถังที่แข็งแกร่งและกันชนที่ออกแบบมาเพื่อความทนทาน รถคันนี้พร้อมลุยทั้งในเมืองและเส้นทางวิบาก มุมด้านข้างเผยให้เห็นเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนและเพิ่มความโฉบเฉี่ยว สีฟ้าเมทัลลิกเข้มเพิ่มความหรูหราและน่าดึงดูด พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ให้ทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะจอดอยู่ในโชว์รูมหรูหราหรือขับลุยเส้นทางทุรกันดาร Fortuner คันนี้ก็สะท้อนความแข็งแกร่งและสง่างามได้อย่างชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีขั้นสูง วัสดุภายในใช้หนังคุณภาพสูงพร้อมตะเข็บสีฟ้าที่เข้ากับสีภายนอกอย่างลงตัว เบาะนั่งกว้างขวางรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางไกลไฟ LED แบบ ambient ช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นภายในยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่ช่วยให้แสงธรรมชาติส่องผ่านทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งและกว้างขวางขึ้น แผงหน้าปัดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ให้คุณเชื่อมต่อและเพลิดเพลินได้ทุกที่ หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลที่ชัดเจนและปรับแต่งได้ตามความต้องการ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมฟีเจอร์ต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Fortuner 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและเครื่องยนต์ดีเซล ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองดี ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และช่วงล่างที่พัฒนาขึ้นทำให้คุณมั่นใจได้ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกนอกเส้นทาง ระบบความปลอดภัยของ Fortuner ใหม่จัดเต็มด้วยฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบตรวจจับมุมอับสายตาฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกการเดินทาง พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเบาะหลังพับได้ง่ายเพิ่มพื้นที่เก็บของสำหรับสัมภาระขนาดใหญ่ ช่องเก็บของภายในออกแบบมาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บสิ่งของจำเป็น การขับขี่ Fortuner 2026 ให้ความรู้สึกมั่นใจและนุ่มนวล พวงมาลัยตอบสนองได้ดีช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้ดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดี ไม่ว่าจะขับบนทางด่วนถนนในเมือง หรือเส้นทางทุรกันดารให้ประสบการณ์ที่ราบรื่นและสนุกสนาน การออกแบบภายนอกยังใส่ใจในฟังก์ชันใช้งาน ราวหลังคาช่วยให้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่น แร็กจักรยานหรือกระเป๋าเดินทาง ไฟตัดหมอกเลดเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในสภาพอากาศเลวร้าย กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอดรถทำให้การขับเข้าจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่าย โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner 2026 เป็น SUV ที่ครบเครื่องทางด้านความแข็งแกร่งและความหรูหรา เหมาะสำหรับคนรักการผจญภัยที่ไม่ยอมประนีประนอมกับความสะดวกสบายและเทคโนโลยี ดีไซน์โดดเด่นห้องโดยสารหรูหราฟีเจอร์ล้ำสมัยและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับครอบครัว นักผจญภัยและผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะขับในชีวิตประจำวันเดินทางท่องเที่ยวสุดสัปดาห์หรือผจญภัยนอกเส้นทาง Fortuner พร้อมตอบสนองทุกความต้องการชื่อเสียงของโตโยต้าด้านความทนทานและมูลค่าการขายต่อยังช่วยสร้างความมั่นใจในการลงทุนครั้งนี้ ขอบคุณที่รับชมรีวิวเจาะลึก Toyota Fortuner 2026 อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆในอนาคต